ยังฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal เนาะพี่น้อง ครับมื้อนี้เนาะครับเอาเมนูมาฝากพี่ตอนน้องเป็นเมนูนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่เด้อพี่น้องเด้อพิเศษตีนไก่เลยโอ้คักๆเลยมื้อนี้ จัดเต็มเลยพี่น้องมื้อนี้นี่ เบิ่งเส้นที่พี่น้องเอ้ยโอ้ยคักขนาดเลยมื้อนี้ เอานะครับกับบรรยากาศ อยู่ใต้ห่มตาลอยู่ใต้โพ้นตาลเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องฮู้จักโพ้นตาลบ่เนาะ <laughs> เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศยามเช้าๆจักหน่อยเนาะครับพอดีมีโอกาส กลับบ้านเนาะครับที่จังหวัดยโสธรเมื่อวานเขาพี่น้องมา บ่ไหลห่างแซ่บๆกันเลยพี่น้องมา ผักก็มีผักอีตูเนาะครับแมงลักผักซีลาวบักถั่ว สามอย่างพี่น้องของเข้ากันมาเนี่ย ลมวีวีพี่น้องเอ้ย น้ำยาปลานะครับมัน ตีนไก่ ก็ยังฝนที่ตกอยู่พี่น้องเลย แซ่บข้าวปุ้น <laughs> ผักชีลาว แซ่บๆเลย ตีนไก่ จัดหนักเลยพี่น้อง ตีนไก่เปื่อยๆ เลยมื้อนี้ กรึบๆ เลย เนี่ย ผักอีตู่ ลมเย็นเย็นพี่น้อง บรรยากาศอยู่นา มันบ่มีตึกบ่มีหยังเนาะพี่น้อง มันเป็นไฮ่นา มีแต่ต้นไม้ อากาศมันเลยดี แดดมาแล้ว เอาคำใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ เที่ยวแดดเที่ยวบดเด้อพี่น้อง มันก็มีน้ำหย่อยมาใส่เนาะ น้ำเครื่องใบตาลบ่ คือเสียงรถ สงสัยเป็นรถดินนะพี่น้อง เพิ่นเขามาถมดินบ่ ตีนไก่เน้นๆ เลยมั้ย เปื่อยดีขนาด อาจจะมีเสียงรถแล่นจักหน่อยพี่น้องเด้อ เพิ่นเอาดินเข้ามาเทบ่ ผักชี โอ้ แดดเริ่มแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย เอา จักหน่อยกันนะพี่น้อง ตีนไก่คือแซ่บเลย ซุปเปอร์ตีนไก่ มาเลยครับ กินข้าว สร้างพี่น้อง เอาเนาะครับ ก็เรียบร้อยนะครับพี่น้อง เอาเมนูมาฝากพี่ต่อน้อง เป็นเมนูบ้านๆ นะครับ เมนูอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นขนมจีนน้ำยา <laughs> น้ำยาตีนไก่นะพี่น้อง พอดีกับแดดเริ่มส่องพอดีพี่น้อง อิ่มพอดีครับ ครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่คอยให้กำลังใจถามข่าวจ่าชาติมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ รบกวนพี่น้องเด้อพี่น้อง ขออนุญาตติดตาม ให้พี่น้อง รบกวนพี่น้องเข้าไปกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลา เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาพี่น้องมันไปส่ำนี้กับบรรยากาศงามๆ เนาะครับเนาะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา สำหรับมื้อนี้สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้ ขอให้พี่น้องร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ทุกประการนะพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ